ห้องหนึ่งกับห้องสามอ่ะมันผูกคอตายอยู่ในห้องขังเดี่ยวนั่นแหละ
อ้าว
เออมึงคงเจอรับน้องที่มึงเห็นนะมึงเห็นเป็นกูแล้วก็เห็นเป็นลูกกูใช่ไหมที่อยู่ห้องพักเวรน่ะ
โอ้โหเฮ้ยโอ้โห
เขาบอกว่า
คน
อันนี้พูดแบบขอไม่ขอหยาบคายนะคะพี่เก่ง
เชิญเชิญ
เขาบอกว่า นี่แหละไอ้สัมภเวสีจันไรพวกเนี้ยแหละ ที่มันคอยหลอกหลอนวนเวียนอยู่ในเนี้ยมึงต้องทำใจนะสิง
อืม
แล้วเขาก็หัวเราะ สรุปว่าพี่เก่งวันนั้นน่ะพี่สิงห์นะหัวแตกแล้วก็ด้วยความที่แขนเขาหักเลยครับพี่ที่เขาล้มลงไปอ่ะ
ครับ
เรื่องนี้ก็เลยต้องไปโรงพยาบาลแล้วที่เขาไปแซวพี่เอลว่าที่มึงเจออ่ะพี่เก่งจำได้เนาะเรื่องที่แล้วที่หนูเล่าให้พี่เก่งฟังอ่ะ
อืม อืมอืมอืม โอ้โห
เขาบอกว่าเรื่องที่มึงเจอเด็กๆไอ้เสือ
โอ้จริงว่ะ
แต่ที่มึงเจออะเนี่ยที่กูเล่าให้มึงฟังอ่ะแต่ถามว่ากูปวดตามมึงไหมกูก็ปวดตามมึงนั่นแหละเหตุการณ์ที่กูไปเจอณวันนั้นกูปวดเลยกูลางานแล้วกูปวดเลย
อืม ครับ
ก็ประมาณเนี้ยค่ะพี่
เออ ครับ เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตพี่น้องทุกคนอย่าดราม่านะ
ค่ะ
แล้วกูจะนอนยังไงวะคืนนี้
เออหนูเล่าไปหนูก็ขนลุกเหมือนกันหนูก็ทำการบ้านหนักเหมือนกันค่ะพี่เรื่องเนี้ยเพราะว่าหนูฟังจากพี่ชายมาอีกทีเหมือน
โอ้โห
หนูว่าต่อสามหนูเล่าให้พี่เก่งแล้วก็พี่น้องชาวเดอะช็อคฟังก็ต่อที่สี่อะค่ะพี่
โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยากให้คนเห็นขนลุก ลุกทั้งตัวโอ้โห
หนูก็ขนลุกเหมือนกันเรื่องเนี้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้ ทัก
ค่ะ
โอ้โห พี่ทักเจอแบบ โอ้โหเป็นพี่นะไอพี่สิงห์ พี่สิงห์เจอแบบนี้เนี่ย โอ้โหเป็นพี่นี่พี่ลาออกจากงานเลยนะ
เขาเหมือนแบบโดนหลอกซ้อนหลอกอะนะพี่เก่งเนาะ
โอ้โอ้ตอนแรก คิดว่าห้องสองนี่คือลูกของพี่สิงห์ แล้วโดนหลอกจริงว่าไอ้คำพูดที่ห้องหนึ่งห้องสามว่าอย่าไปยุ่งเลยหลวงหน้าเดี๋ยวมันจะตามแบบ มันจะตามหัวหน้าแบบไม่มีสิ้นสุดนะ
ใช่คำพูดนี้หนูฟังทุกครั้งหนูก็ยังขนลุกอะค่ะพี่
แค่คำพูดนี้ ใช่แล้วมันดึงเราไปว่าเฮ้ยห้องสองนั่นคือผีจริงว่ะ
ค่ะ
แต่กลายว่าแล้วตอนนี้คือหนึ่งสอง สาม
ค่ะ
สี่ สี่ตัว โอ้ โหสัตว์รัสเซีย
ค่ะ
โอ้ โห
ต้องไล่เรื่องไล่ไทม์ไลน์ดีๆอะนะคะเออเรื่องเนี้ยน่ากลัวจริงๆที่พี่ชายหนูมาเล่าที่พี่เก่งเขาบอกว่า
อืม
ผีเมื่อย้อนไปแบบ30-40 ปีก่อนที่เขามาหลอกกันเป็นตัวเป็นตนอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
ที่เจอกันแบบขนลุกขนพองที่เขาเรียกว่ากระตุกขวัญเขย่าขวัญมันเลือกสิ่งเลยค่ะพี่
โอ้โห
มันหลอกซ้อนหลอกอีกทีมันทำให้เราสับสนน่ะเออ ที่เขาเรียกว่าผีหลอกเนี่ยแหละค่ะตำนาน
มันเลยกลายมาย้อนคำถามดูเลยนะตอนนี้นะ
ค่ะ
สรุปไอ้ห้องสองเนี่ย คนหรือผีวะ
ก็ที่พี่สิงห์เขาคุยกับพี่ทัศน์ก็คือว่าลูกเขาก็เหมือนโดนคดีมาเหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่แล้วเขาก็เหมือนชกต่อยกับคนในแดนแล้วก็โดนขังเดี่ยวเหมือนกันแต่ลูกเขาที่อยู่
เออ